เคยสงสัยไหมครับ พวกก้นชาร์จ Type-C หรือสาย Type-C เนี่ยมันเสียบฝั่งไหนมันก็ชาร์จได้ เคยสงสัยกันไหมมันเป็นยังไงมันทำมายังไงมันถึงฝั่งไหนก็ชาร์จได้ มันไม่ช็อตไม่อะไรหรือนะครับไปะเดี๋ยววันนี้ผมมีคำตอบนะครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูก้นชาร์จ Type-C นะครับ ตัวเนี้ยที่อยู่ในกล้องเนี่ยนะครับ อยู่ในภาพเนี่ยนะ อันนี้ก็คือเป็นก้นชาร์จ Type-C นะ ผมจะให้ดู pin อ่าของการรองรับการชาร์จนะครับ มีทั้งหมด สอง ฝั่งนะ ตัว Type-C ฝั่งด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ อันเนี้ยก็มีนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็มีนะครับ อันนี้ก็คือโดยที่มันสามารถรับกับสายตัวเนี้ยเนี่ยสายตัวเนี้ยนะครับ เสียบเข้าไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับ เสียบเข้าไปเนี่ยครับ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะ ตัวเนี้ยกลับเสียบก็ได้หมดนะครับ อ่ะนี่อันนี้คือรูปลักษณ์ของก้นชาร์จนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อยู่ในโทรศัพท์มือถือที่เป็นแบบก้น Type-C ทุกตัวนะครับ จะใช้เป็นแบบนี้นะครับ เบ้าแบบนี้หมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาดูรายละเอียดของเบ้านะครับ ว่าแต่ละขาเนี่ยมีขาไฟตรงไหนขากาวตรงไหนบ้างครับ เดี๋ยวผมไปอธิบายให้ฟังอีกทีนะไป เพื่อจะให้ทุกคนเข้าใจนะครับ เอาผมจะอธิบายแบบง่ายๆนะ ผมก็จะถอดจากก้น Type-C เนี่ยออกมาเป็นรูปภาพให้ดูเป็นยังไง อันนี้คือเป็นรูปภาพนะครับของก้นชาร์จ Type-C คือเต้ารับนั่นเองนะครับ pin ต่างๆที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งบนฝั่งล่างเนี่ยก็คืออ่าตัว pin มันนะนะ สองฝั่งซ้าย กับขวาเนี่ยนะครับ มันจะเป็นกาวเนี่ย ทั้ง pin บน pin ล่างนะครับเนี่ย pin บน pin ล่างอันนี้เป็นกาวก็คือเป็นไฟลบนั่นเองนะครับ ส่วนไฟบวกจะเป็น V bus นะครับ V bus นะครับนี่ เอ สี่ กับ บี เก้า ก็เป็นไฟ V bus เหมือนกันนะครับ ไฟบวกนะ เขาจะอยู่ห่างกับไฟลบนะครับ อันนี้เป็น ground นะครับ ให้อยู่ห่างกันนะครับ เห็นไหมจะอยู่ห่างกันนะครับ เวลาเราพลิกสายเนี่ย ถ้าเขาออกแบบมาแบบนี้ เวลาเราพลิกสายจะไปข้างใดข้างหนึ่งก็แล้วแต่ มันจะตรงตำแหน่งนี้ตลอด เพราะถ้ามันตรงตำแหน่งนี้มันก็ชาร์จเข้าครับ ขาไฟที่มีเยอะๆสองสองฝั่งเนี่ย มันสามารถทำให้ตัว ก้นชาร์จ Type-C เนี่ยมันรองรับกระแสไฟได้สูง เขาออกแบบมาอย่างเงี้ย แล้วก็ตำแหน่งขาอื่นเนี่ยเป็นพวกขาพวก Data ต่างๆอะไรเงี้ยเอาไว้ใช้งานยิ่งเนี่ยผมกรอบแดงนะครับ ขา ซี ซี หนึ่ง ขา ซี ซี สอง เนี่ย เป็นขาที่เอาไว้สำหรับนะครับมือถือคุยกับอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ที่ คุยกันว่ารองรับกระแสไฟที่เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ อุปกรณ์มันจะคุยกันด้วยลายนี้ครับ พอมาคุยกันเสร็จมันก็ปล่อยกระแสไฟไปให้รองรับได้นะครับ นี่แหละก้นชาร์จ Type-C ที่มันฝั่งไหนก็ได้เขาก็ทำขามารองรับหมดแล้วแบบนี้นะครับ